สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel Bird Eye View วันนี้มาพบเจอกับนกกันอีกครั้งและแน่นอนค่ะคลิปความรักราศีของเราในวันนี้นะคะจะประกอบด้วย3ส่วนด้วยกันคนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่เหมือนเดิมนะคะจะมีเพื่อนๆของเราทำ time stamp ไว้ให้อยู่ข้างล่างให้ขอความกรุณานิดนึงไปกดไลค์ขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาหน่อยนะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความรักของคนโสดในเดือนพฤษภาคมแบบนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ดูเหมือนคนโสดนะคะในเดือนพฤษภาคมแบบนี้นะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันเหมือน โอเค มาไปดูอดีตกันก่อนนะคะอดีตของชาวราศีกรกฎความรักความสัมพันธ์ของคุณคนโสดเป็นยังไงคะบางคนเนี่ยนะคะจริงๆคุณไม่เชิงว่าแบบไม่มีคนเข้ามาหรอกคุณก็มีแหละแต่มันเหมือนกับมันมีการเดินออกไปจากกันทั้งที่ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่ค่ะ ทีนี้ประเด็นคือ มันเหมือนชาวราศีกรกฎบางคนยังมีคนที่คุณนึกถึงหรือยังมีคนที่คุณคิดถึงหรือยังมีคนบางคนที่ยังอยู่ในความคิดของคุณแต่ ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ก้าวไปขั้นแล้วอาจจะหยุดไปแล้วอาจจะพักไว้แล้วแต่มันอยู่ในห้วงของความคิดถึงกันอยู่ ในเดือนนี้นะคะชาวราศีกรกฎคะคุณมีแนวโน้มค่ะที่ เหมือนจะมีใครบางคนนะคะที่กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง แต่ทีนี้การกลับมาของเขาเนี่ยนกอยากให้คุณเช็คหน่อยเขามีใครในชีวิตแล้วหรือยังนะคะใครที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกรกฎคะคนคนนี้เนี่ย The Death Reverse ค่ะมันเป็นเรื่องที่เป็น unfinished business หรือเป็นเรื่องที่ยังไม่จบในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาแต่ทีนี้คนคนนี้น่าจะเคยเป็นโอกาสสำคัญที่เข้ามาในชีวิตคุณนั่นแหละและทีนี้มีการหลุดลอยไปแต่ทีนี้เขามีเกณฑ์ที่จะมีการพูดคุยกลับมาติดต่อสื่อสารกันกับคุณในเดือนนี้อีกครั้ง ทีนี้การสื่อสารของเขาเป็นยังไงบ้างคะในเดือนนี้ เอาจริงๆอะนกรู้สึกว่าเขามาในความสัมพันธ์นี้หรือติดต่อมาหาคุณแบบที่เขายังไม่ได้แพลนอนาคตอะนะคะแต่ว่าการไม่มีคุณในชีวิตอะมันทำให้เขารู้สึกเปราะบางแล้วการไม่มีคุณในชีวิตอะมันก็ทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่บางคนเขายังส่องยังอยากรู้ว่าชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างทีนี้ประเด็นคือพอมันเป็นในลักษณะแบบนี้เขาก็เลยจำเป็นจะต้อง take action หรือจำเป็นจะต้องสื่อสารมาหาคุณนะคะทีนี้ขอดูหน่อยว่า ใครคะที่จะติดต่อมาหาคุณ คนคนนี้น่าจะอยู่ในชีวิตของคุณมานานแล้วอะหรืออยู่ในชีวิตของคุณมาสักระยะแล้ว คนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่พื้นฐานการเงินในครอบครัวค่อนข้างดีพอสมควรนะคะ อาจจะเป็นคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณก็ได้พฤษภกันย์มังกรนะคะ รุ่นราวคราวเดียวกันก็คือจะบวกลบไม่เกิน3ปีแล้วค่ะ แต่ทีนี้คนคนนี้เขาอาจจะมีเรื่องของการเดินทางในชีวิต หรือชีวิตเขาเดินทางไปนู่นมานี่ตลอดเวลาชีพจรลงเท้า เขาเป็นคน friendly มากเลยนะคะ คือแบบเพื่อนเยอะสังคมแยะเข้ากับคนนู้นคนนี้ได้ไปหมด ทีนี้เราขอดูหน่อยว่า outcome เป็นยังไงบ้าง ราศีกรกฎคะมันเหมือนการกลับมาของเขามันเป็นการให้ความหวังในความสัมพันธ์นี้ แต่ การให้และได้รับในความสัมพันธ์นี้มันยังไม่เท่าเทียมกันบวกกับการกลับมาของเขาอะนกอยากให้คุณไปเช็คหน่อยว่าเขาเคลียร์ตัวเองแล้วหรือยังหรือเขามีใครในชีวิตแล้วไหมเพราะมันเหมือนกับตัวเขาอะค่ะโอเคเขายังไม่พร้อมที่จะตัดคุณได้ขาดจริง แต่เขาก็มี option อื่นในชีวิตที่นอกเหนือจากคุณเช่นกันนะคะ มันก็เลยทำให้นกอยากให้คุณไปดูหน้างานหรือไปดูสถานการณ์นิดนึง คืออย่าเพิ่งแบบปลงใจกับเขาไป 100% เพราะแค่คุณเช็คนะ แค่คุณเช็คเท่านั้นนะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับรู้แน่นอน ทีนี้ขอดูไพ่ special นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎกันก่อน ไพ่ special นะคะ ออกมาบอกว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณรอแหละ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่รอการติดต่อสื่อสารหรือรอเวลาที่จะกลับมาในชีวิตคุณก็ได้เหมือนกัน มันมีเรื่องของการรอคอยกันนะคะ ทีนี้ไพ่ออกมาบอกว่าอยากให้คุณดูเขาดีๆนิดนึงนะคะ ลองให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความสัมพันธ์นิดนึง คุณจะเซอร์ไพรส์มากค่ะว่าเฮ้ยคนนี้เหรอที่ติดต่อมา เฮ้ยเขากลับมาจริงๆเหรอ หรือตอนแรกที่เขากลับมาเขาดูเหมือนแบบว่าอยากจะพูดคุยอยากจะสื่อสารกับคุณมากเลย แต่นกบอกแล้วนะคะว่าเขายังไม่ได้เคลียร์ตัวเอง 100% เพราะฉะนั้นเป็นไปได้อยากให้คุณไปดูเขาหรือดูเขาในระยะเวลายาวๆด้วย ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะของคุณนะไม่ก็เขาน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะ สิงห์ เมษ พฤษภ Romance Angel นะคะ ออกมาบอกว่า codependency เห็นไหม past life relationship เป็นคนเก่าๆนะคะ ที่มีเกณฑ์ที่จะวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้ง อาจจะเป็นคนที่คุณยังยึดติด หรือเป็นคนที่เขายังยึดติดกับคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ไพ่ออกมาบอกว่า เดี๋ยวมันมีเกณฑ์ที่อาจจะได้มีเรื่องของการพูดคุยมาเจอกันด้วยแหละ ระหว่างคุณกับเขา แต่อาจจะยังไม่ใช่ ในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ว่ามันน่าจะมีแผนในเรื่องของมาเจอกัน Have patience ขึ้นออกมาบอกว่าอย่าเพิ่งให้ใจในการกลับมาของเขาไป 100% นะ อยากให้ดูเวลาหรืออยากให้ดูอะไรหลาย ๆ อย่างก่อนนะคะ ช่วงเวลาเนี้ยนกอยากจะให้คุณคุยกับตัวเองเยอะ ๆ ว่า คุณยังรู้สึกกับคนคนนี้อยู่ไหม หรือว่าที่รู้สึกมันเป็นความชอบจริง ๆ รักจริง ๆ หรือมันเป็นความค้างคาไพ่ออกมาบอกว่าถ้าคุณชอบและคุณรู้สึกกับเขาจริง ๆ นกรู้สึกว่าอาจจะ ลองให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะไปลุยกันต่อค่ะ สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะชาวราศีกรกฎความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีต โอ้Seven of Swords ขึ้นนะคะมันเหมือนกับความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตเนี่ยมันมีใครบางคนที่ มีการทำความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้น่าจะคุยกันเงียบๆอาจจะคุยกันแบบที่ไม่ได้บอกใครมากนะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าไม่ได้เปิดเผยกันสักเท่าไหร่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ให้อิสระซึ่งกันและกันสูงมากเลยค่ะบางคนอาจจะรู้แค่ว่าไปไหนมาไหนแต่ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้เจอกันบ่อยหรือว่าไม่ได้จุกจิกกันบ่อยนะคะค่อนข้างให้พื้นที่กันทีนี้ขอดูหน่อยว่าในเดือนนี้นะคะมันมีแนวโน้มที่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องของเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ เพื่อนคุณ เพื่อนเขานะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขายังได้ไปกันต่อแหละค่ะแต่ก็ยังได้ไปกันต่อภายใต้ความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่แต่ว่าในเดือนนี้มันมีแนวโน้มนะที่อาจจะมีเรื่องของการ ให้ความหวังหรือมีการ beginning ใหม่มีการพัฒนาทางความรู้สึกที่มากขึ้นระหว่างคุณแล้วก็คนคนนี้นะคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ขอนกดูหน่อยเขาล่ะคะรู้สึกยังไงกับคุณชาวราศีกรกฎมันอาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าสลับกันก็ได้นะคะ มันเหมือนตัวเขาอ่ะค่อนข้างที่จะ เอาจริงๆเขายังรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ประสบความสำเร็จไป 100% หรอกแต่เขาก็ยังอยากแบกคุณต่อไปเพราะคุณน่าจะเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้หรือเป็นคนที่เขารู้สึกว่า ดีกับเขามากที่สุดเข้าใจเขามากที่สุดแล้วเขาก็เป็นตัวเองมากที่สุดในความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้ส่องอยากจะรู้ว่าชีวิตคุณเป็นยังไงและอยากจะรู้ว่าคุณทำอะไรตลอดเลย ทีนี้น้องขอดูหน่อย แล้ว คุณล่ะคะรู้สึกไงกับเขามันเป็น vice versa นะคะมันสลับกันได้ เหมือนคุณพยายามไม่พูดเรื่องอนาคตในความสัมพันธ์อะ คุณพยายามที่จะแบบประคองให้แบบความสัมพันธ์มันยังดำเนินไปได้อยู่ก่อนคุณพยายามไม่คิดเรื่องอนาคตในความสัมพันธ์ค่ะเพราะคุณรู้สึกว่าช่วงเวลานี้คุณอยากศึกษาเขาให้มากกว่านี้หรือเรียนรู้เขาให้มากกว่านี้ไปก่อนอีกอย่างตัวคุณก็กลัวด้วยแหละว่าถ้าคุณพูดไปหรือพูดเรื่องของอนาคตในความสัมพันธ์ไปอ่ะเขาจะดีดตัวเองออกมาไหมหรือเขาจะหายไปไหมคือคุณไม่อยากเร่งเขาอะนะคะทีนี้ขอดูหน่อยว่าแล้วคุณจะทำยังไงกับเขาในเดือนนี้ ดูเหมือนในเดือนนี้นะคะมันมีแนวโน้มที่ คุณอาจจะทำให้เขารู้สึกแย่นิดนึงอะชาวราศีกรกฎนะคะมันเหมือนกับคุณเอาจริงๆอะคุณอยากทำโมเมนต์อะไรดีๆบางอย่างให้กับเขานะแต่กลายเป็นว่าผลลัพธ์ที่ออกมามันดันไม่ได้ดีอย่างที่คิดอะสมมุติว่าคุณพยายามจะทำอะไรบางอย่างให้เขาหรือพยายามสร้าง beginning ใหม่หรือการเริ่มต้นใหม่บางอย่างในความสัมพันธ์ให้กับเขาหรือทำอะไรบางอย่างที่แบบเฮ้ยไม่เคยทำมาก่อนแต่ทำให้คนนี้แต่มันอาจจะทำให้เขารู้สึกแบบ แปลกๆนะหรือยังรู้สึกแบบ นิดนึงนะคะ แต่ทีนี้ไพ่มันขึ้น2เหรียญก็โอเคแหละนกว่าเขาเข้าใจเจตนาของคุณหรือเข้าใจในการปรับตัวของคุณในความสัมพันธ์ แต่สิ่งที่คุณทำให้เขาอะถามว่าเขาเปิดใจไหม นกว่าเขาก็ค่อนข้างให้โอกาสในความสัมพันธ์พอสมควร แต่ว่า ขอดูหน่อยสิ Seven of Swords มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ค่ะสมมุติว่าคุณทำอะไรดีๆบางอย่างให้เขา หรือทำอะไรที่แบบเฮ้ยสิ่งนี้คุณไม่เคยทำให้ใคร แต่คุณทำให้กับคนคนนี้ คือคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้อง happy สิเขาต้องชอบสิหรืออะไรเงี้ย แต่ถามว่าเขา happy ไหม เขาก็ happy แต่เขารู้สึกว่ามันเหมือนมันยังไม่ใช่เวลานี้ที่เหมาะ หรือมันยังไม่ใช่ช่วงเวลานี้ที่มันโอเคสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถามว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันยังได้ไปต่อไหม เอาคำก็ยังได้ไปต่อค่ะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและก็คนคนนี้แหละนะคะ แต่ทีนี้ประเด็นคือคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างให้เขารู้สึก มันก็ไม่เชิงว่าเสียความรู้สึกนะ แต่ว่าตัวเขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอะ ไว้แบบคุยกันนานกว่านี้ หรือไว้ศึกษากันนานกว่านี้แล้วค่อยทำน่าจะโอเคกว่าอะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้นะคะ ขอดูหน่อย ไพ่ Special ล่ะคะ ไพ่ Special ออกมาบอกว่าเห็นไหมคะ คือต่อให้คุณแบบ ต่อให้เขารู้สึกไม่โอเค หรือรู้สึกอึดอัด หรือรู้สึกว่าแบบยังไม่ค่อย work เนาะ ยังไม่ใช่เวลาที่ใช่ แต่เขาก็แบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะ คือเขาก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกแบบเฮ้ย หน้าเสียหรืออะไรเงี้ย ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ เขาก็ค่อนข้างแสดงอาการที่ค่อนข้างโอเคแหละ แต่ เวลาหรือ timing อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้น friend สิ่งที่คุณทำให้เขาอาจจะมีแนวโน้มที่อาจจะมีเรื่องของเพื่อนคุณไม่ก็เพื่อนเขามาเกี่ยวข้องนะคะ ขอนกดูหน่อย ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ของคุณไม่ก็เขาน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะ พฤษภเมษค่ะ ไม่ก็มังกร Romance Angel นะคะ ออกมาบอกว่า คุณอยากให้คุณเรียนรู้แล้วก็อยากให้คุณศึกษาคนคนนี้ให้มากกว่านี้นะคะ แล้วก็ forgiveness นะคะ forgiving and learning มันคือการเรียนรู้ที่แบบว่าอ่ะมันต้องมีบ้างแหละที่เราอาจจะ ทำอะไรที่อาจจะไม่ได้ถูกใจอีกฝ่าย 100% แต่การให้อภัยและการประคับประคองมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณได้ดำเนินไป แล้วนกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็ยังได้ไปศึกษากันต่อ ได้เรียนรู้กันต่อนะคะ แล้วคุณก็เต็มใจด้วยนะที่จะทำสิ่งนี้ให้เขา หรือคุณรู้สึกว่าคุณ happy ที่จะได้ทำอ่ะ แล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าแบบนี้อยากจะทำให้กับคนคนนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยทำมันให้กับใคร แต่คุณรู้สึกว่าอยากจะทำให้กับคนคนนี้ ไปลุยกันต่อนะคะสำหรับ คนมีคู่ คนมีคู่นะคะ ชาวราศีกรกฎความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตเป็นยังไงบ้างคะ คนมีคู่นะคะ ชาวราศีกรกฎมันเหมือนกับก่อนหน้านี้คุณกับคู่น่าจะมีการเปิดใจพูดคุยอะไรกันบางอย่าง แล้วมันอาจจะทำให้รู้สึกมีเรื่องให้ผิดหวัง มีเรื่องให้เสียความรู้สึก มีเรื่องให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์ไม่ยุติธรรม อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณยังได้ไปต่อไหม มันก็ยังได้ไปต่อชาวราศีกรกฎเพราะคุณรักคนคนนี้มาก แต่ถามว่าเสียความรู้สึกไหมก็เสียความรู้สึกแหละ แต่ก็ยังอยากไปต่อ ขอดูหน่อยนะคะ แล้วคุณจะทำยังไงกับเขาคะในเดือนนี้ความสัมพันธ์คุณจะเป็นยังไงคะในเดือนนี้คนมีคู่ เหมือนในเดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะมีเรื่องเซ็งนะ เพราะว่าอะไรคะขอดูหน่อย หนึ่งมันเป็นเรื่องของใครบางคนในความสัมพันธ์ที่คือมันเป็นเรื่องของปัญหาเก่าๆที่เคยแบบเกิดขึ้นมาแล้วมีเกณฑ์ที่จะวนเวียนกลับมาเป็นอีกมันเป็นเรื่องของการพูดคุยมันเป็นเรื่องของการสื่อสารค่ะนกว่าจริงๆคุณทั้งคู่อ่ะไม่ได้เจตนาไม่ดีต่อกันเลยแต่ว่ามันมองกันคนละมุมคุณอาจจะเป็นห่วงคู่คุณมากๆหรือคู่คุณอาจจะเป็นห่วงคุณมากๆอะไรประมาณนี้แต่การแสดงออกมันแบบ มันดันสื่อสารกันผิดหรือมันดันเข้าใจกันผิดขอดูหน่อยนะคะว่าคุณรู้สึกไงกับคู่ของคุณ มันเป็น vice versa นะมันสลับกันได้ พวกคุณน่ะไม่เคยคิดจะตัดคนคนนี้ออกจากชีวิตเลย แล้วคุณก็พยายามที่จะไม่หยุมหยิมไม่จุกจิกไม่ไปจู้จี้ไม่ไปเยอะกับเขามากจนเกินไป คุณพยายามนะคะที่จะเอาชนะความสัมพันธ์นี้คุณพยายามจริงๆเป็นให้ความสัมพันธ์นี้มัน work ให้ความสัมพันธ์นี้มันประสบความสำเร็จคุณพยายามสร้าง beginning ใหม่หรือการเริ่มต้นใหม่ๆในความสัมพันธ์นี้ตลอดคือคุณไม่อยากให้ความรักของคุณมันเก่าอ่ะอยากให้ความรักของคุณมันดูใหม่เสมออยากให้ความรักของคุณมันดูสดชื่นเสมอ นะคะ แล้วขอดูหน่อยซิ เขารู้สึกไงกับคุณ เอาจริงๆคุณค่อนข้างให้เขาเยอะอะนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ค่อนข้าง คือคุณค่อนข้างเติมเขาได้เต็มอะเพราะว่า คุณก็ค่อนข้างให้อะ <laughs> ทีนี้พอสิ่งที่คุณให้มันก็ทำให้เขารู้สึก fulfill แหละมันก็ทำให้เขารู้สึกเติมเต็มแหละนะคะแล้วเขาก็มองความสัมพันธ์นี้ด้วยเหตุด้วยผลหลายๆอย่างแล้วนะคะว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่มันค่อนข้างโอเคแล้วมันก็ไม่ได้ toxic แล้วเพื่อนเขาเพื่อนคุณก็ค่อนข้างโอเคกับความสัมพันธ์นี้ด้วยเหมือนกัน ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะ ในเดือนนี้นะคะเขามีแนวโน้มจะทำอะไร คือไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามนกว่าในเดือนนี้เขาค่อนข้างที่จะประคองสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีนะคะคือเขาเข้าใจใช้คำนี้ดีกว่า มันเหมือนกับไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรกันในเรื่องปัญหาเก่าๆที่วนเวียนกลับมาเขาอาจจะใช้เวลาแบบในการสตันไปสักระยะหนึ่งแล้วก็กลับมาจูนใหม่ค่ะก็ได้ความสัมพันธ์ที่กลับมาเหมือนเดิมแหละทีนี้ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะ มันเป็นความเป็นห่วงของคุณนะชาวราศีกรกฎที่แบบค่อนข้างที่จะเป็นห่วงหรือค่อนข้างที่จะห่วงใยหรือค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่าแบบ คุณอาจจะพูดเรื่องอนาคตในชีวิตเขาก็ได้ หรืออาจจะพูดเรื่องการวางแผนอนาคตในชีวิตระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ แล้วมันอาจจะทำให้เขารู้สึกแบบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ หรือรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมต้องพูดเรื่องนี้ หรือรู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่นกว่าตัวเขาจะพยายามเข้าใจในเจตนาของคุณ สุดท้ายแล้วมันก็จะผ่านไปได้ค่ะ ขอนกดูเอาคำหน่อย มันเป็นปัญหาจริงๆค่ะ ที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วมันก็วนเวียนที่จะแบบวนกลับมาเป็นอีก มันเป็นความเปราะบางในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา ให้มันขึ้น3ดาบนะคะ นั่นหมายถึงว่ามันมีแนวโน้มที่อาจจะมีเรื่องของความแบบให้เสียความรู้สึก เรื่องของความที่ นึกว่าเคสมันอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ อย่างเช่นคุณอาจจะแสดง ทัศนคติหรือคำพูดอะไรบางอย่างที่แสดงความเป็นห่วงคู่ของคุณแหละนะคะ แล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าทำไมได้พูดเรื่องนี้อีกแล้ว หรือทำไมพูดแบบนี้อีกแล้ว ไม่โอเคเลย แต่ถามว่าเขาเข้าใจในเจตนาของคุณไหม คือเขาก็เข้าใจค่ะ แต่ว่ามันเหมือนอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าแบบ มันวนลูปเดิม หรือมันวนกับเรื่องเดิมๆนะคะ ทีนี้ไพ่ Special เนี่ยก็เลยออกมาบอกว่า Enemy ในที่นี้นกรู้สึกว่าศัตรูในที่นี้มันน่าจะเป็นความคิดนะคะ หรือการมองอนาคตที่อาจจะไม่ค่อยตรงกันระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้สักเท่าไหร่ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันในชีวิตมากๆ ส่วนคุณอาจจะเป็นคนที่มองอนาคตในชีวิตมากๆ มันอาจจะเป็น vice versa ก็ได้นะ มันอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ แต่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาด้วยความที่พอมันอยู่กันมานาน มันก็เลยค่อนข้างมั่นคงในระดับหนึ่ง แล้วมันก็เลยค่อนข้างที่จะคงที่ในระดับหนึ่งนะคะ ที่นกขอดูหน่อย ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ของคุณไม่ก็เขานะ น่าจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะ มีน มิถุนค่ะ ธนู ขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยนะคะ Chemistry Retreat บอกแล้วว่าแค่แบบถอยกันกลับไปคิดนิดนึงนะคะ แต่นึกว่าทั้งคุณและเขาอ่ะ มันยังมีความเป็นห่วง มันยังมีความห่วงใย และต่างคนก็ต่างเจตนาดีซึ่งกันและกันน่ะนะคะ เดี๋ยวความสัมพันธ์คุณก็ได้กลับมา เพราะว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันมีความรู้สึกที่มากกว่าความต้องการที่จะบังคับซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์นี้ ไพ่ออกมาบอกว่า new love นะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะอยากสร้าง beginning ใหม่ หรือการเริ่มต้นใหม่ๆในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ใช่ไหม แต่ทีนี้ไพ่ออกมาบอกว่าอยากให้คุณอยู่กับปัจจุบันในความสัมพันธ์ก่อนนะคะ บางทีอ่ะ ใช้คำว่าอะไรดี เราสมมุติว่าเราเดินก้าวไปมากกว่าคู่สเต็ปหนึ่ง แต่คู่เราอ่ะเดินอยู่ข้างหลังเรา ความสัมพันธ์มันก็จะไม่เดินไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องหาตรงกลางค่ะ ตรงกลางตรงที่เรากับคู่จะเดินด้วยกันได้ จับมือเดินไปพร้อมๆกันได้นะคะ แล้วไพ่สุดท้ายก็ออกมาบอกว่า นกว่าคุณเจอคนที่เขารักที่คุณเป็นตัวของตัวเองอะคือรักในนิสัย รักในความเป็นคุณเอง รักในความเป็นตัวตนของคุณเองแล้ว แต่ทีนี้ประเด็นคือคุณอาจจะต้องปรับจูนกันอีกนิดในเรื่องของการมองอนาคตในความสัมพันธ์กันเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะในเดือนนี้นะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปราศีของเราประจำเดือนพฤษภาคมแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Channel Birdeyeview นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปราศีประจำเดือนหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ